การครั้งหนึ่งมีเด็กชายชื่อหน่อง หน่องมักจะชอบวาดรูป เขาจะวาดทุกอย่างที่เขาจินตนาการได้ เขาวาดภาพสัตว์ ผู้คน รถยนต์ อาคาร และแม้แต่เอเลี่ยน เขามีดินสอ สีเทียน และสีมากมาย แต่สิ่งที่เขาชอบที่สุดในการวาดคือดินสอ เขาชอบที่เขาสามารถลบข้อผิดพลาดและทำให้ภาพวาดของเขาดูสมบูรณ์แบบได้ วันหนึ่งเขาพบดินสอในกระเป๋าเป้ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันแวววาวและเป็นสีเงิน พร้อมด้วยยางลบสีน้ำเงิน เขาสงสัยว่ามันมาจากไหน แต่เขาตัดสินใจลองดู เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาแล้วเริ่มวาดภาพสุนัข เขาวาดหัว ตัว ขา และหาง เขาได้ยินเสียงเห่า เขาเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าสุนัขที่เขาวาดนั้นมีชีวิต มันกระโดดออกมาจากกระดาษและเลียหน้าของเขา หน่องแปลกใจและกลัวไปพร้อมกัน เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น เขาคิดว่าเพราะดินสอวิเศษแท่งนี้แน่ ทุกสิ่งที่เขาวาดด้วยมันจะมีชีวิตขึ้นมา เขาตัดสินใจที่จะทดสอบมัน เขาวาดรูปนก แล้วมันก็บินออกมาจากกระดาษ เขาวาดดอกไม้และมันก็เบ่งบาน เขาวาดเค้กและมันก็มีกลิ่นหอมมาก เขาวาดรถและมันก็เริ่มขับเองได้ เขาวาดหุ่นยนต์ และมันก็กล่าวสวัสดี เขาสนุกสนานมากกับดินสอวิเศษของเขา
Hello.
เขารู้สึกเหมือนว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ แต่แล้วเขาก็ทำผิดพลาด เขาวาดสัตว์ประหลาด เขาต้องการทำให้มันน่ากลัวและน่าเกลียด แต่เขาไม่คิดว่ามันจะเป็นจริง เขาวาดหัวโต มีเขาเขี้ยวและตาสีแดง เขาวาดร่างที่มีขนดก มีกรงเล็บ หนามแหลม และเกล็ด เขาวาดหางยาวพร้อมเหล็กใน เขากำลังจะลบมันทิ้ง เขาได้ยินเสียงคำราม เขาเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าสัตว์ประหลาดที่เขาวาดนั้นยังมีชีวิตอยู่ มันกระโดดออกจากกระดาษและคำรามใส่เขา หน่องกลัวมาก เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เขาพยายามวิ่งหนี แต่สัตว์ประหลาดนั้นเร็วกว่า มันไล่ตามเขาไปรอบๆห้อง โดยเหยียบดินสอสีเทียนและสีต่างๆ มันทำให้กระดาษ หนังสือและโปสเตอร์ของเขาขาด มันทำลายของเล่น เกม และอุปกรณ์ต่างๆของเขา หน่องพยายามคิดว่าเขาต้องหยุดสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้ได้ เขาจำได้ว่าเขามีดินสอวิเศษ เขาหยิบมันขึ้นมาและมองหาบางอย่างที่จะวาด เขาเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่บนพื้น เขารีบวาดกรงล้อมรอบสัตว์ประหลาด เขาหวังว่ามันจะได้ผล เขาได้ยินเสียงดังกริ่งกระแทกลงบนพื้น เขาเงยหน้าขึ้นและเห็นว่ากรงที่เขาวาดนั้นเป็นของจริง มันขังสัตว์ประหลาดไว้ข้างใน สัตว์ประหลาดคำรามและกระแทกลูกกรง แต่มันก็ไม่สามารถออกไปได้ หน่องก็โล่งใจที่เขารอดมาได้ เขาได้ลบภาพสัตว์ประหลาดทิ้งไป เขาจึงตัดสินใจกำจัดดินสอวิเศษ เขาคิดว่ามันอันตรายเกินไป เขาไม่ต้องการสร้างปัญหาอีกต่อไป เขาทิ้งมันลงถังขยะ เขาหวังว่าจะไม่มีใครพบมัน เขาทำความสะอาดห้องและขอโทษพ่อแม่ เขาเรียนรู้บทเรียนของเขา เขาตัดสินใจใช้ดินสอธรรมดาของเขา เขายังคงรักการวาดภาพ แต่เขามีความสุขกับจินตนาการของเขา เขาไม่ต้องการเวทมนต์เพื่อทำให้ภาพวาดของเขามีชีวิตขึ้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าระวังสิ่งที่เราต้องการ บางครั้งสิ่งที่ดูน่าอัศจรรย์ก็อาจส่งผลเสียตามมาได้ ใช้อำนาจของเราอย่างชาญฉลาด อย่าใช้อำนาจในทางที่ผิด ไม่เช่นนั้นเราอาจทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่นได้